ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับกับผมนาย Bggaro นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนทิปการใช้งาน PhotoScape ในการปริ้นงานนะครับ ให้เราเข้ามาที่โปรแกรม PhotoScape เลยนะครับ จากนั้นมาที่การพิมพ์นะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกการพิมพ์นะครับเป็นสองแถวสองคอลัมน์นะครับ ก็คือปริ้นภาพสี่ภาพนะครับ ถ้าเราต้องการเลือกภาพที่ต้องการเข้ามาได้เลยนะครับ เลือกภาพทั้งหมดนะครับ เราลากขึ้นมาไว้ตรงช่องด้านบนนะครับ รอโปรแกรมประมวลผลสักครู่ครับ เนื่องจากเป็นภาพที่มีความละเอียดสูง หากใส่ภาพจำนวนมากเกินไป อาจทำให้โปรแกรมเกิด error ขึ้นได้นะครับ จากที่เห็นนี้จะมีทั้งหมดเก้าหน้านะครับ ซึ่งผมจะปริ้นใส่กระดาษโฟโต้ทั้งหมดเลยนะครับ ให้เรามาที่ตรงตั้งค่าเครื่องพิมพ์นะครับ ตอนนี้ผมตั้งค่านะครับ
ตกใจ ตกใจ
เป็นกระดาษเคลือบมันนะครับ
คนเล่นเองตกใจ
กระดาษภาพถ่ายนะครับ กระดาษภาพถ่ายเคลือบมันพิเศษสองนะครับ แล้วก็ตั้งความละเอียดเป็นระดับสูงนะครับ เนื่องจากเราอาจต้องการภาพที่มีความคมชัดนะครับ แต่อันนี้เนื่องจากผมเอาไปจัดบอร์ด ผมจะลองปริ้นแบบมาตรฐานดูสักชุดหนึ่งก่อนนะครับ ว่าภาพที่ได้จะเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้เราปริ้นเป็นแนวตั้งนะครับ เพราะ PhotoScape นั้นจะทำให้เป็นแนวนอนอยู่แล้วนะครับ ก็กดโอเคนะครับ แล้วก็ลองกดพิมพ์ดูเลยนะครับผม พิมพ์ลองพิมพ์ทุกหน้านะครับ ครับก็เป็นอันจบแล้วครับสำหรับทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการปริ้นภาพจำนวนมากจาก PhotoScape นะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ